สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตคนธรรมดาให้กลายเป็นคนที่มีความมั่งคั่ง ไม่ใช่ความลับที่ซ่อนอยู่ในหนังสือแพงๆ แต่มันคือสิ่งเล็กๆ ที่เขาทำซ้ำทุกวัน โดยไม่จำเป็นต้องบอกใคร หลายคนมองความสำเร็จของคนรวยเหมือนภูเขาสูง มองเห็นแค่ยอดเขา แต่ไม่เคยเห็นก้าวเล็กๆ ที่เขาเดินขึ้นไปในทุกวัน เรามักคิดว่าคนรวยมีแผนลับ มีเส้นสาย หรือมีโชคที่แตกต่าง แต่ความจริงคือสิ่งที่สร้างความแตกต่างมากที่สุด คือวินัยธรรมดาที่ทำซ้ำทุกวันจนกลายเป็นนิสัย คนรวยไม่จำเป็นต้องพูดถึงมัน เพราะมันดูธรรมดาเกินไปสำหรับการเล่าเรื่อง แต่ในความธรรมดานั้นคือรากฐานของความมั่งคั่งที่มั่นคง วันของคนที่ประสบความสำเร็จมักเริ่มต้นด้วยความชัดเจน ไม่ใช่การไหลไปตามสิ่งที่เข้ามา เขาเลือกว่าสิ่งไหนสำคัญที่สุด แล้วลงมือทำก่อนที่จะปล่อยให้ความวุ่นวายเข้าครอบงำ ในขณะที่หลายคนเปิดโทรศัพท์ทันทีหลังตื่น คนที่สร้างความมั่งคั่ง มักใช้เวลาเงียบๆเพื่อคิด วางแผน และตั้งเจตนาให้กับวันใหม่ เพราะเขารู้ว่าถ้าคุณไม่กำหนดวันของตัวเอง โลกจะกำหนดให้คุณเสมอ เขาไม่พยายามทำทุกอย่าง แต่เลือกทำสิ่งที่มีผลกระทบสูงที่สุด แม้งานนั้นอาจยาก น่าเบื่อ หรือไม่เห็นผลทันที แต่เขาเข้าใจว่าความสำเร็จไม่ใช่ผลลัพธ์ของความรู้สึกดีในวันนี้ แต่คือผลลัพธ์ของการทำสิ่งสำคัญอย่างต่อเนื่อง แม้ในวันที่ไม่อยากทำ เขาไม่ได้รอแรงบันดาลใจ แต่สร้างระบบที่ทำให้ลงมือได้เสมอ เช่น การกำหนดเวลาทำงานลึก การตัดสิ่งรบกวน หรือการแบ่งงานเป็นขั้นตอนเล็กๆ
อีกสิ่งที่คนรวยทำทุกวันคือการเรียนรู้ เขาไม่ได้รอให้มีเวลาว่างมากมาย แต่ใช้ช่วงสั้นๆ ให้เกิดประโยชน์ ฟังพอดแคสต์ระหว่างเดินทาง อ่านหนังสือวันละไม่กี่หน้า หรือจดสิ่งที่ได้เรียนรู้จากความผิดพลาดในแต่ละวัน เพราะเขาเข้าใจว่า ความรู้ที่เพิ่มขึ้นวันละนิด เมื่อสะสมเป็นปี จะกลายเป็นความได้เปรียบมหาศาล เขายังทบทวนตัวเองเสมอ ไม่ใช่เพื่อโทษตัวเอง แต่เพื่อพัฒนา เขาถามว่าทำอะไรได้ดี อะไรควรหยุด และอะไรควรทำต่อ การสะท้อนตัวเองทำให้เขาไม่ติดอยู่กับความเคยชินเดิมๆ และพร้อมปรับตัวกับโลกที่เปลี่ยนเร็ว ธุรกิจที่เติบโตจึงไม่ใช่ธุรกิจที่สมบูรณ์แบบตั้งแต่แรก แต่คือธุรกิจที่พัฒนาทุกวัน สุดท้ายของวันเขาไม่ได้วัดความสำเร็จจากความยุ่ง แต่จากความก้าวหน้า แม้จะเป็นเพียงก้าวเล็กๆ เขารู้ว่าความสำเร็จใหญ่คือผลรวมของก้าวเล็กจำนวนมาก และสิ่งที่เขาทำทุกวัน แม้จะไม่มีใครเห็นกำลังสร้างอนาคตที่คนอื่นจะเห็นในวันหนึ่ง สิ่งที่ทำให้คนหนึ่งมั่งคั่งขึ้นทุกปี ไม่ใช่รายได้ที่สูงกว่าเสมอไป แต่คือวินัยที่เขาทำเงียบๆในวันที่ไม่มีใครมองเห็น หลังจากที่คนส่วนใหญ่เริ่มวันด้วยความเร่งรีบ คนที่สร้างความมั่งคั่ง เริ่มต้นด้วยการรู้ว่าตัวเลขของตัวเองอยู่ตรงไหน เขาไม่ได้มองเงินเป็นแค่สิ่งที่ใช้จ่าย แต่เป็นข้อมูลที่บอกทิศทางชีวิต รายรับ รายจ่าย กำไร ขาดทุน หรือแม้แต่ค่าใช้จ่ายเล็กๆ เขาให้ความสำคัญ เพราะตัวเลขคือความจริงที่ไม่โกหก และการรู้ความจริงทำให้ตัดสินใจได้ดีขึ้น คนรวยไม่ได้ใช้เงินเพราะอารมณ์ แต่ใช้เงินตามระบบ เขาอาจมีรายได้มาก แต่ก็ยังติดตามกระแสเงินสดอยู่เสมอ ไม่ใช่เพราะกลัวจนเกินไป แต่เพราะเขาเข้าใจว่าเงินคือเครื่องมือ และเครื่องมือที่ดีต้องถูกจัดการอย่างมีวินัย เขาไม่ถามว่าอยากได้ไหมก่อน แต่ถามว่าสิ่งนี้สร้างคุณค่าอะไรในระยะยาว การตั้งคำถามแบบนี้ช่วยให้การตัดสินใจทางการเงินมีเหตุผลมากกว่าความรู้สึกชั่วคราว
อีกสิ่งหนึ่งที่เขาทำทุกวันคือ คิดระยะยาว แม้จะเป็นการตัดสินใจเล็กๆ เขาก็ถามว่ามันส่งผลอย่างไรในอีก 1 ปีหรือ 5 ปีข้างหน้า คนส่วนใหญ่มักมองแค่ผลลัพธ์ทันที เช่นกำไรวันนี้ ยอดขายวันนี้ หรือความพอใจในวันนี้ แต่คนที่สร้างความมั่งคั่ง มองว่าการเติบโตจริงคือการสะสมต่อเนื่อง แม้จะช้าแต่มั่นคง เขาไม่รีบรวย แต่รีบสร้างระบบที่ทำให้รวยได้ซ้ำๆ ในธุรกิจ เขาไม่ตัดสินใจเพราะเสียงดังที่สุด แต่เพราะข้อมูลที่ชัดที่สุด เขาทดลองสิ่งใหม่ วัดผลและปรับปรุง แทนที่จะรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบก่อนเริ่ม เพราะเขารู้ว่าความเร็วในการเรียนรู้สำคัญกว่าความสมบูรณ์แบบ การลองเล็กๆ แล้วเรียนรู้เร็ว ช่วยลดความเสี่ยงและเพิ่มโอกาสในการเติบโต อีกสิ่งที่ไม่ค่อยมีใครเห็นคือการเตรียมตัวล่วงหน้า คนรวยไม่ได้รอให้ปัญหาเกิดก่อนแล้วค่อยแก้ แต่สร้างกันชนไว้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเงินสำรอง แผนสำรอง หรือเครือข่ายที่ช่วยกันคิด เขาเข้าใจว่าโลกธุรกิจไม่แน่นอน และคนที่อยู่รอดไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้ม แต่คือคนที่เตรียมพร้อมจะลุกเสมอ เขายังฝึกการควบคุมอารมณ์ โดยเฉพาะเมื่อเกี่ยวกับเงิน ไม่หลงกับกำไรระยะสั้นจนเสี่ยงเกินไป และไม่ตื่นตระหนกกับการขาดทุนชั่วคราวจนเลิกทุกอย่าง เขาใช้ข้อมูลเป็นเข็มทิศ และใช้วินัยเป็นพวงมาลัย เมื่ออารมณ์นิ่ง การตัดสินใจก็มีคุณภาพมากขึ้น ทุกวันเขาอาจใช้เวลาไม่กี่นาที ทบทวนว่าเงินกำลังไหลไปไหน การลงทุนใดเริ่มให้ผล การใช้จ่ายใดไม่จำเป็น การทบทวนเล็กๆ แบบนี้ดูเหมือนไม่สำคัญ แต่เมื่อทำซ้ำเป็นปี มันสร้างความชัดเจนและลดความผิดพลาดมหาศาล และนี่คือสิ่งที่คนรวยทำ เงียบๆ โดยไม่ต้องประกาศ
คนที่มั่งคั่งขึ้นทุกปี ไม่ได้มีเวลา 25 ชั่วโมง แต่เขาใช้ 24 ชั่วโมง แบบที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยทำ สิ่งหนึ่งที่คนรวยทำเงียบๆทุกวัน คือการปกป้องเวลา เขาเข้าใจว่าเวลาเป็นทรัพยากรเดียวที่ซื้อคืนไม่ได้ จึงไม่ปล่อยให้วันทั้งวันถูกกินไปด้วยงานเล็กๆ ที่ไม่สร้างผลลัพธ์ เขาเลือกทำงานที่มีผลกระทบสูงก่อน และกันช่วงเวลาโฟกัสลึก ไว้สำหรับงานสำคัญจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นการวางกลยุทธ์ การพัฒนาสินค้า หรือการคิดระบบใหม่ให้ธุรกิจเติบโต งานเหล่านี้อาจไม่เร่งด่วน แต่คือสิ่งที่สร้างอนาคต ในขณะที่หลายคนทำหลายอย่างพร้อมกัน คนที่สร้างความมั่งคั่ง กลับลดจำนวนสิ่งที่ทำในเวลาเดียวกัน เขาเข้าใจว่าการสลับงานบ่อยทำให้คุณภาพลดลงและพลังงานหายไป จึงตั้งกติกาให้ตัวเอง เช่น ปิดการแจ้งเตือน จัดบล็อกเวลา ทำงานเป็นช่วงๆ และพักอย่างมีแผน เพื่อให้สมาธิกลับมาคมชัดทุกครั้งที่เริ่มงานใหม่ ความต่อเนื่องเล็กๆ แบบนี้ เมื่อสะสมเป็นเดือน กลายเป็นผลงานที่ต่างจากคนทั่วไปอย่างชัดเจน อีกสิ่งที่เขาทำทุกวันคือการสร้างระบบงานแทนการเพิ่มชั่วโมง เขาไม่ถามว่าต้องทำมากขึ้นไหม แต่ถามว่าทำให้ทำซ้ำได้ไหม ไม่ว่าจะเป็น checklist ขั้นตอนมาตรฐาน เทมเพลตเอกสาร หรือระบบอัตโนมัติเล็กๆ ที่ลดงานซ้ำซ้อน ทุกครั้งที่เจองานเดิม เขาจะหาวิธีทำให้ครั้งต่อไปเร็วขึ้นและดีขึ้น เมื่อเวลาผ่านไป ธุรกิจจึงไม่ขึ้นอยู่กับแรงของคนเพียงอย่างเดียว แต่มีระบบช่วยขับเคลื่อน คนรวยยังให้ความสำคัญกับการมอบหมาย เขาไม่ยึดติดว่าต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเอง แต่เลือกโฟกัสงานที่ใช้จุดแข็งสูงสุด ส่วนงานที่คนอื่นทำได้ดีกว่า เขากล้าปล่อย เพื่อให้ตัวเองมีเวลาคิดเชิงกลยุทธ์ การมอบหมายไม่ใช่การหนีงาน แต่คือการจัดทรัพยากรให้เหมาะสมที่สุดกับเป้าหมายระยะยาว ทุกวันเขายังทบทวนว่าอะไรควรเลิกทำบ้าง เพราะการเติบโตไม่ใช่แค่การเพิ่ม แต่คือการตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออก การประชุมที่ไม่สร้างผล งานที่ไม่สอดคล้องกับทิศทาง หรือความคาดหวังที่ทำให้เสียพลังงาน เขาเลือกปฏิเสธอย่างมีเหตุผล เพื่อรักษาพื้นที่ให้สิ่งสำคัญจริง ๆ
เมื่อวันจบลง เขาไม่ได้ภูมิใจที่ยุ่งทั้งวัน แต่ภูมิใจที่สิ่งสำคัญถูกทำเสร็จ แม้จะเป็นเพียงหนึ่งหรือสองเรื่อง แต่เป็นเรื่องที่ขยับธุรกิจไปข้างหน้า
นี่คือสิ่งที่คนรวยทำทุกวัน ปกป้องเวลา โฟกัสลึก และสร้างระบบที่ทำเงินแทนเวลา เงียบๆ แต่ส่งพลัง ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากการตัดสินใจครั้งใหญ่เพียงครั้งเดียว แต่มาจากการตัดสินใจเล็กๆ ที่ถูกต้องซ้ำๆทุกวัน อีกสิ่งที่คนรวยทำเงียบๆ คือการฝึกตัดสินใจอย่างมีหลักการ เขาไม่ได้รอข้อมูลครบ 100%เพราะรู้ว่าความสมบูรณ์แบบไม่มีจริง แต่ใช้ข้อมูลที่มี เลือกลงมือแล้วปรับตามผลลัพธ์ การเคลื่อนไหวเร็วแต่คิดเป็นระบบทำให้เขาเรียนรู้เร็วกว่าคนที่มัวแต่ลังเล เขาอาจผิดพลาดบ้าง แต่ความเร็วในการเรียนรู้ทำให้ความผิดพลาดกลายเป็นสินทรัพย์ ไม่ใช่ภาระ เขายังมีกติกาการตัดสินใจของตัวเอง เช่น ถ้าเรื่องไหนสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ระยะยาว ให้เริ่มทดลองเล็กๆก่อน ถ้าเรื่องไหนใช้ทรัพยากรมากแต่ไม่ชัดเจน ให้ทดสอบในขนาดเล็กเพื่อลดความเสี่ยง หรือถ้าเรื่องไหนสร้างคุณค่าให้ลูกค้าชัดเจน ให้ให้ความสำคัญก่อนกว่าความสะดวกสบายของตัวเอง กติกาเล็กๆ เหล่านี้ช่วยลดความลังเล และทำให้การตัดสินใจในแต่ละวันสอดคล้องกับเป้าหมายใหญ่ อีกสิ่งที่คนรวยทำทุกวันคือการดูแลสัมพันธ์เชิงคุณค่า เขาไม่ได้สร้างเครือข่ายเพื่อหวังผลระยะสั้น แต่สร้างความไว้วางใจผ่านการให้ก่อน ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งปันความรู้ การเชื่อมโยงคนให้กัน หรือการช่วยแก้ปัญหาเล็กๆ ให้คนรอบตัว สัมพันธ์ที่เกิดจากความจริงใจทำให้โอกาสใหม่ๆ เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ เพราะธุรกิจจำนวนมากเติบโตจากความเชื่อใจมากกว่าการโฆษณาเพียงอย่างเดียว เขายังให้เวลากับการฟัง ฟังลูกค้า ฟังทีมงาน และฟังสัญญาณจากตลาด การฟังอย่างตั้งใจช่วยให้เขาเห็นโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็น บางครั้งไอเดียที่เปลี่ยนธุรกิจทั้งระบบ เริ่มจากคำถามง่ายๆ ของลูกค้า หรือข้อเสนอแนะเล็กๆ จากทีมงาน เมื่อฟังจริง เขาจึงปรับตัวได้เร็ว และพัฒนาสิ่งที่ตอบโจทย์จริง ในแต่ละวัน เขายังฝึกการควบคุมอารมณ์ โดยเฉพาะเมื่อเจอแรงกดดันหรือคำวิจารณ์ เขาไม่ปล่อยให้ความกลัวหรือความโกรธนำการตัดสินใจ แต่หันกลับไปดูข้อมูลและหลักการที่ตั้งไว้ การมีกรอบคิดชัดเจนทำให้เขาไม่แกว่งตามกระแส ความนิ่งแบบนี้สร้างความเชื่อมั่นให้ทีม และทำให้การตัดสินใจมีคุณภาพสม่ำเสมอ เขายังมองโอกาสในระยะยาวมากกว่ากำไรระยะสั้น หากมีทางเลือกที่ทำเงินเร็ว แต่ทำลายความเชื่อมั่นของลูกค้า เขาจะปฏิเสธ และเลือกทางที่สร้างคุณค่าแม้จะช้ากว่า เพราะเขาเข้าใจว่าชื่อเสียงและความไว้วางใจ คือทุนที่มีมูลค่าสูงสุดในระยะยาว ทุกวันเขาอาจใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีเช็คทิศทางว่า การตัดสินใจวันนี้ยังสอดคล้องกับเป้าหมายใหญ่หรือไม่ ความสัมพันธ์ที่ดูแลยังมีคุณค่าต่อกันหรือไม่ และโอกาสไหนควรทดลองเล็กๆก่อน เพื่อเรียนรู้เร็ว วิธีคิดแบบนี้ทำให้ทุกวันเป็นก้าวเล็กๆ ที่สร้างอนาคตใหญ่
ความสำเร็จไม่ใช่ผลของวันที่คุณรู้สึกมีไฟที่สุด แต่คือผลของวันที่คุณยังลงมือ แม้ไม่มีใครเห็น และไม่มีเสียงปรบมือ เมื่อมองลึกเข้าไปในชีวิตของคนที่สร้างความมั่งคั่งจริง ๆ จะพบว่าสิ่งที่เขาทำทุกวันไม่ได้ยิ่งใหญ่หรือหวือหวา แต่เป็นการดูแลพลังงานของตัวเองอย่างจริงจัง เขาเข้าใจว่าการตัดสินใจทางธุรกิจที่ดี เริ่มจากร่างกายและจิตใจที่พร้อม เขาให้ความสำคัญกับการนอน การพัก การออกกำลังกาย และการสร้างพื้นที่เงียบให้ตัวเองได้คิด เพราะพลังงานที่ดีทำให้สมาธิชัด และสมาธิที่ชัดทำให้การตัดสินใจแม่นยำขึ้น คนรวยยังสร้างระบบชีวิตที่ช่วยให้เขาเดินหน้าได้แม้วันที่ไม่มีแรงบันดาลใจ เขามีตาราง มีเป้าหมายรายสัปดาห์ และมีขั้นตอนเล็กๆ ที่ทำให้เริ่มต้นได้ง่าย เขาไม่รอให้รู้สึกพร้อมก่อน แต่เริ่มจากสิ่งเล็กที่สุดที่ทำได้ เช่น เขียนแผนวันพรุ่งนี้ไว้ก่อนนอน ทบทวนเป้าหมายทุกเช้า หรือแบ่งงานใหญ่ให้กลายเป็นงานเล็กที่ลงมือได้ทันที ระบบเหล่านี้ทำให้เขาไม่ต้องพึ่งอารมณ์ แต่พึ่งวินัยแทน
ในแต่ละวันเขายังให้เวลากับการสะท้อนตัวเอง เขาถามว่าอะไรทำให้ก้าวหน้า อะไรทำให้เสียพลัง และอะไรควรเลิกทำ การทบทวนแบบซื่อสัตย์ช่วยให้เขาปรับตัวได้เร็ว และไม่ติดอยู่กับวิธีเดิมที่ไม่ work อีกต่อไป เขาไม่ได้กลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะรู้ว่าการเติบโตคือการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง อีกสิ่งที่คนรวยทำเงียบๆ คือการฉลองความก้าวหน้าเล็กๆ ไม่ว่าจะเป็นงานที่เสร็จเร็วขึ้น ระบบที่ดีขึ้น หรือการตัดสินใจที่มีคุณภาพมากขึ้น การเห็นคุณค่าของก้าวเล็กทำให้เขามีแรงเดินต่อ และไม่ต้องรอความสำเร็จใหญ่เพื่อรู้สึกภูมิใจ เขาเข้าใจว่าความมั่งคั่งคือผลรวมของความสม่ำเสมอ ไม่ใช่ความพยายามครั้งเดียวแล้วจบ เมื่อมองย้อนกลับไปในแต่ละปี เขาไม่ได้วัดความสำเร็จจากความยุ่ง แต่จากความเปลี่ยนแปลงของตัวเอง คิดชัดขึ้น ระบบดีขึ้น ทีมแข็งแรงขึ้น และธุรกิจมีคุณค่ามากขึ้น เขาไม่ได้สร้างความสำเร็จด้วยความลับมหัศจรรย์ แต่สร้างจากวินัยเล็กๆ ที่ทำซ้ำทุกวันอย่างเงียบๆ จนกลายเป็นผลลัพธ์ที่คนอื่นมองว่าโชคดี สุดท้ายแล้ว สิ่งที่คนรวยไม่พูดไม่ใช่เพราะอยากปิดบัง แต่เพราะมันธรรมดาจนหลายคนไม่เชื่อว่ามันทรงพลัง การโฟกัสสิ่งสำคัญ การบริหารเงินอย่างมีสติ การปกป้องเวลา การตัดสินใจอย่างมีหลักการ การดูแลความสัมพันธ์ การสร้างระบบชีวิต และการลงมือทำแม้วันที่ไม่อยากทำ ทั้งหมดนี้อาจดูเรียบง่าย แต่เมื่อคุณทำซ้ำทุกวัน มันจะเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนการกระทำ และเปลี่ยนเส้นทางชีวิตในระยะยาว
เพราะในท้ายที่สุด คนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้ต่างจากคุณในวันเดียว แต่ต่างกันที่สิ่งที่เขาเลือกทำทุกวัน และเมื่อวันธรรมดาเหล่านั้นสะสมเป็นปี ชีวิตที่เคยธรรมดาก็กลายเป็นความสำเร็จที่มั่นคง โดยไม่ต้องประกาศให้ใครรู้ จนวันหนึ่ง ผลลัพธ์จะเป็นเสียงที่ดังที่สุด แทนคำพูดทุกคำที่ไม่เคยต้องเอ่ยออกมา